สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอพระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้ก็เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ พิมพ์ซุ้มฉัตรนะครับ เนื้อทองเหลืองนะฮะ พศสองพันห้าร้อยห้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนนะฮะ และเขียนข้างล่างว่าหลวงพ่อขอมนะครับ สภาพองค์นี้ถือว่ายังสวยนะครับ ข้างหลังก็จะมียันมะอะอุนะครับ ข้างล่างเขียนว่าสุพรรณบุรีนะฮะ นี่นะฮะ ก้นจะเป็นก้นกึ่งนะครับ อุดกิ่งก้นกึ่งนะฮะ องค์นี้กิ่งดังนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ สภาพไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ องค์นี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาไปจากผมนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ถ้าสนใจยังไงมีเรื่องสงสัยก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ